ครับ สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วครับ วันนี้ผมได้อะไรมาใหม่เอ่ย ผมได้ iPad Gen เจ็ด มาครับผม นี่ แต่ว่าแอะตัวนี้คือ Gen เจ็ด ครับ ส่วนตัวนี้คือ Gen แปด ที่เอามาเทียบกันให้ดูก็คือนี่คือ Gen แปด ที่ของของทั้งที่บ้านผมเอง ผมเอาไว้ให้ลูกเรียนออนไลน์ก็คงจะไม่ได้ขาย แต่ว่าเอามาเทียบให้ดู ว่ามันแตกต่างกันยังไง นี่ครับ มองภายนอกไม่ไม่ไม่แตกต่างนะครับ นี่ครับตัวนี้ นี่ตัวที่ได้มาก็มีบุบนิดนึงตรงมุมบ้างอะไรบ้างนี่ฮะ นิดนึงนิดนึงนะครับ มีนิดนึง ดูก่อนนี่ครับ บุบนิดนึงนี่ครับ รูปทรงนี่ครับ ก็ค่อนข้างโอเคนะยังสวยอยู่ ก็เหมือนเดิมครับ ผมก็ได้มาราคาที่ ไม่ค่อยถึงกับแรงมาก ผมก็เลยจัดมา เอามารีวิวให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆดูนี่ครับ มีจุดสามจุด ที่ไปต่อกับสมาร์ทคีย์บอร์ดได้นะครับ เหมือนกัน อ่า ส่วนตัวนี้ Gen แปด นี่ครับ เหมือนกันเลย ความหนา เกือบจะเท่ากันเลยครับนี่ครับ ตอนนี้ ตอนนี้จะสวยหน่อยเพราะอยู่ในเคสหนาๆ ก็เลยเนี่ยมีจุดสามจุดเหมือนกัน รองรับปากกา Apple Pencil เหมือนกันนี่ อันนี้กระจกเป็นรอยก็ไม่เป็นไรครับ นิดนึง อ่ะ ตัวนี้อ่าแต่ถ้าเกิดเรามาลองเทียบกับตัวเก่า อันนี้คือตัวดึกดำบรรพ์เลย เป็นตัวของน้องผมเองครับ ผมก็เอาไว้ ดูหนังนิดหน่อยก็แต่ก็ไม่ได้ขายนะครับ ตัวนี้ แค่มาเทียบไปดูว่านี่ครับ มันหนากว่าเยอะมาก นี่ Gen สี่ อ่าครับ นี่ครับผมได้มา ยกกล่องนะครับ นี่ครับ ยกกล่องเลย ตัว Gen เจ็ด นี่ครับ มีอุปกรณ์หัวชาร์จแท้สายแท้ นี่ครับ สามสิบสองจิก Wi-Fi นะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาลอง ดูภายในกันเลยดีกว่า นี่ครับ นี่ครับ จอยังสวยครับ เอามาดู ซี พี ยู กันก่อน นี่ครับ ซี พี ยู ของเขาก็จะเป็น Apple เอ สิบ นะครับ แรงหายห่วงแน่นอน แต่ถ้ามาดูกับ ตัว Gen แปด ครับ นี่ มาดู Gen แปด เทียบกัน อ่า นี่ครับ ตัว Gen แปด เขาจะเป็น นี่ครับ เขาจะเป็น เอ สิบสอง ครับ แต่ถามว่าถ้าไม่ได้ใช้ใน ไม่ได้ไม่ได้ใช้งานหนักๆหน่วงๆมาก ใช้ test test performance อะไรมาก ไม่แตกต่างเลยนะครับ ถ้าใช้แค่เรียนนะครับ นี่ผมจะเปิดเทียบกันเลย ไม่แตกต่างเลยครับ นี่ครับ เนี่ยแค่วางหงาย ไม่ไม่รู้ครับว่าเจนอะไรด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นนี่เข้าเว็บสบายๆ นี่เลย สบายๆเลยครับนี่เข้าเว็บกระปุกนี่ครับ เร็วเท่ากันต่อ Wi-Fi ตัวเดียวกันซึ่งผมปล่อยจากมือถือนี่ครับปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บนี่ลื่นไม่ต้องห่วงนี่ครับ สบายเลย โปรแกรมนี่เพียบ นี่ครับ รองรับซูม อ่าอันนี้จะโปรแกรมจะเยอะหน่อยเพราะของของที่บ้านผมเรียนอยู่ ไว้ให้ลูกเรียนอ่าอันนี้ก็นี่ โปรแกรมที่รองรับนี่ครับก็จะมี Zoom นี่มี Google Meet Facebook นี่เข้าไปดูในส่วนของ App Store ก็ได้ครับเพียบเลย สบายๆตัวนี้ใช้เรียนบอกเลยครับยาวๆไม่มีคำว่า นี่แน่นอน ไม่มีคำว่าอึดอัดแน่นอนลื่นอยู่แล้ว ซี พี ยู เอ สิบ นะครับลื่นๆอยากได้โปรแกรมอะไรก็ search เอาเลย มาดู YouTube สักนิดนึง นี่ครับ ตัวนี้ดู YouTube สบายๆนี่ครับ ไม่ต่างอยู่แล้วครับ ไม่ต่างกันเลย นี่ครับ อืม นี่ครับอันนี้ตั้ง dark mode ไว้อันนี้ก็เป็นจอขาว อันนี้เป็น จอเดิม จอเดิมจะแท้ไม่ได้ทำอะไรครับไม่ได้มีการซ่อมอะไรส่วนแบตก็ เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับส่วน ตัวตัวนี้เป็น iOS เป็น iOS สิบสี่จุดหก ครับผมนี่ครับอีมี่ตรงกล่องครับผมรอมสามสิบสอง จอสวยสแกนนิ้วได้ปกติครับนี่ครับ นี่ผมจะสแกนให้ดูนี่เพิ่มอ่านี่ครับ สบายๆครับไม่ต้องห่วง นี่รองรับ Pencil ด้วยครับเห็นไหมครับมีเมนูรองรับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลย เนี่ยนะครับจอดี สวยๆแต่ผมแกะฟิล์มออกไปแล้วมันมีมันจะมีฟิล์มเน่าๆหน่อย ฟิล์มมันก็ดำๆขอบฝุ่นเฟินอะไรมันก็จะเยอะผมก็เลย แกะออก ให้เห็นเนื้อแท้อ่ะเดี๋ยวผมปิดตัวนี้ก่อนมันแยงตากันอยู่ นี่ครับ ดูสภาพอีกทีครับผม ก็จะมีรอยที่ดูจะใหญ่นิดนึงก็คือ นี่ครับตรงนี้ นิดนึงครับผมส่วน มุมนี้ก็จะ นี่ครับก็อีกประมาณนิดนึง ครับตอนนั้นก็โอเคนะ ด้านขอบขอบไม่มีอะไรนี่ครับอันนี้ก็นี่ ตรงนี้ก็นี่นิดนึงนะครับ กล้องก็จะโฟกัสยากนิดนึงเพราะผมก็ใช้มือถือถ่าย นี่ครับเพราะว่าไม่ได้ออกภาคสนามผมก็เลยไม่ได้ใช้ GoPro นี่ครับนิดนึง นี่ส่วนของนี้สวยครับไม่มีอะไรตรงนี้สวยนี่ครับด้านหลังก็ยังโอเควิ่งวิ่ง นี่ครับ ไม่มีปัญหาอะไรนี่ครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องไม่ใช่เครื่องไทยนะครับ เป็นเครื่อง เครื่องนอก แต่ว่าหมดประกันแล้ว แต่ถามว่า ตอนนี้เครื่องไทยเครื่องนอกแทบจะไม่มีผลอะไรแล้วครับ ถ้าหมดประกัน ก็เข้าศูนย์ Apple ได้เหมือนกัน นี่ครับ เป็นเครื่อง แอล แอล ครับ นี่ครับ แอล แอล ถ้าเป็น เครื่องไทย ถ้าเป็นเครื่องไทยมันก็จะนี่ครับ ผมสังเกตนิดนึงถ้าเกิดจะไปซื้อ นี่ครับ เครื่องไทยนี่ครับก็จะเป็นจะจะมีคำว่า ที เอช ถูกไหมครับนี่ดูดูโมเดลตรงนี้ ถ้าจะไปซื้อมือสองตามตู้ก็นี่ครับ ดูได้เลย ว่ารุ่นอะไร เป็น iOS อะไร ROM อะไร อ่าว่ากันไปนี่ครับ อันนี้มีประกัน ประกันสิ้นสุดเดือนสิบเอ็ดครับผมนี่จะขึ้นประกันเลยนี่ ประกันสิ้นสุด วันที่ห้าเดือนสิบเอ็ดปีหกสี่ปลายปีนี้ครับ อันนี้ซื้อไว้ก็หลายเดือนแล้ว ก็เลยเอามาเทียบให้ดู เพราะฉะนั้นถ้าถือเทียบกันไม่เห็นความแตกต่างครับ นี่ครับ ส่วนตัวนี้ก็แจ้งว่านี่ครับ หมดอายุแล้วนะครับ ความคุ้มครองหมดอายุแล้ว ถ้าเรากดเข้าไปก็ไม่มีผลอะไร นี่ครับ การซ่อมกันอะไรก็ว่าไปนี่ครับความคุ้มครองหมดแล้ว ความจุสามสิบสอง นะก็จะดูสังเกตตรงนี้ได้ถ้าเกิดคนที่ซื้อมือสองมาเนี่ยครับก็จะก็จะบอกว่ารุ่นอะไร โมเดลอะไรก็สังเกตกันดู เพราะบางทีไปซื้อที่ร้านบางทีก็อาจจะแบบคนที่ไม่ได้สังเกตก็อาจจะแบบไม่ใช่เป็นตัว ที เอ ก็อาจจะเป็นเครื่องนอกอะไรเงี้ยครับเราอาจจะแบบร้านก็อาจจะหลอกมาก็ระวังกันไว้ ก็ดูเรื่องเช็คพวก สแกนนิ้วอะไรด้วยแล้วกันนะครับ ดูจอแท้จอเทียมไหม ดูช่วงเนี่ยดูขอบจอดูอะไร เพราะยังไงถ้าเป็นจอเทียมที่มีการเปลี่ยนจอมายังไงจอเขาเนี่ยจอตามเนี้ยก็จะไม่สนิทครับเนี่ย ยังไงก็ต้องมีรอยการกดนี่ครับแต่ตัวนี้สนิท ตัวนี้จอเดิมนี่ครับไม่มีไม่มีรอย กดแล้วยวบ จอก็ออกจะโทนเหลืองๆหน่อย นี่ครับ ถ้าเป็นจอเทียมก็จะออกแนวฟ้าออกไปเลยขาวๆไปเลย ลองสังเกตกันดู เพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าใครหา เอาไว้ให้ลูกเรียนหรืออะไรเงี้ย ก็ ไม่น่าห่วงสเปคนี้ แต่กล้องก็ iPad ก็อย่างที่เข้าใจครับก็อย่าไปหวังมาก คือเน้นเอาให้ทำงานเอาไว้ถ่ายอะไรจำเป็นมากกว่า อย่าไปหวังว่ามันจะคมอะไรมากเหมือนกับมือถือ ตรงนี้ก็ คนที่เล่นอยู่ก็อาจจะเข้าใจนะครับ ใช้งานลื่นไหลครับ รองรับ iOS สิบห้า อยู่แล้ว แต่ผมยังไม่ได้อัพเนี่ยครับ เปิดอะไรเพียบเลย แรมสามด้วย มาดูสเปคที่เหลือดีกว่า อ่ะนี่ ซี พี ยู เอ สิบ ครับผม นี่ครับ แรมมาดูแรม อ่ะ กลับไปดูที่แรม นี่ แรมสามครับ ไม่ต้องห่วง อ่ะ มัน มันไม่โฟกัส อ่ะ นี่ครับ แรมสาม แรมสาม จอ สิบจุดสอง ครับ อ่า เห็นไหมครับ ตัวนี้ก็ถือว่า เป็นโปรแกรมที่เอาไปดูได้เช่นกัน เพราะฉะนั้นก็ เอาไปตัดสินใจกันดู นี่ครับ โอเค จอสวย ริ้วรอยไม่มีนะครับ เผื่อเน้นย้ำมันอีกสักที เผื่อท่านไหนสนใจ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งราคาไว้ข้างล่างแล้วกัน ซึ่งณตอนนี้บอกไว้ก่อนเลยครับ ราคาก็จะแบบ ก็จะดีดสูงกว่าปกตินิดนึงครับ ซึ่งเหตุผลก็คืออย่างที่บอกก็คือเป็นโควิดด้วย แล้วก็ ช่วงนี้คนก็ work from home นักเรียนก็เรียนออนไลน์กันครับ iPad ก็หายากมากช่วงนี้ ราคาก็เลยขึ้นสูง มันเหมือนคล้ายๆกับทองเลยนะครับ แบบราคาขึ้นสูง ตาม ตามปริมาณที่คนต้องการ ก็เอา เอาไว้เป็นแนวทางการ เลือกซื้อแล้วกันครับว่า ใครมีงบเท่าไหร่ ถ้าทั้งงบ ถ้างบสูงเลยแบบเล่นแบบตัวท็อปเลยก็ Gen แปด แต่เห็นว่ากันยาหรืออะไรเนี่ยครับ ว่าจะเห็นเขาจะเปิดตัว Gen เก้า แล้วนะ แต่ผมว่าราคาก็คงแบบไม่เบาเหมือนกัน ซึ่งไม่รู้จะโควิดก็จะทำให้มีผลว่าราคาจะแบบดีดขึ้นหรือเปล่า เพราะฉะนั้น เราก็อาจจะต้องหา มือสองกันไปนะครับ ความหนาไม่ไม่ไม่แตกต่างเลยนะครับ เทียบกันไม่แตกต่างเลย จะบอกว่าวางขนาดนี้ถ้าไม่บอกไม่รู้ครับนี่ครับ Gen แปด Gen Gen เจ็ด Gen แปด โอ้ยกระแทกกัน Gen เจ็ด Gen แปด นี่ครับ ไม่ต่างกันเลยครับ แต่ถ้าเกิดมีงบไม่อั้น ผมแนะนำ Gen แปด นะ ใช้ยาวๆ ใช้ทำงานได้ด้วย นู่นนี่นั่นไป ซึ่ง ซี พี ยู เขาก็ สิบสอง Apple เอ สิบสอง ก็คือสูงขึ้นไปอีกเกือบสองเท่าของ เอ สิบ แต่ถ้าแค่เรียนเบาๆ ไม่ได้อะไรมากมาย ผมว่า เอ สิบ ก็โอเคนะ นี่ครับ ก็ลองดู ครับ ถ้ายังไงคลิปนี้มันมีประโยชน์ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับ แล้วถ้าผมมี สาระหรือมีสินค้าดีๆยังไงแนะนำมาแนะนำกันแล้วเดี๋ยวก็ เจอกันอีกทีคราวหน้านะครับผม ส่วนคลิปนี้ก็สวัสดีครับ